สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับแหมวันนี้ก็ต้องบอกว่า ฝนตกครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็มีพยากรณ์อากาศนะครับว่า ในช่วงเย็นนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาของฝรั่งเศสนะครับไม่ใช่ของไทยนะฮะบอกว่าที่กรุงปารีสนะครับ จะมีอากาศสดใสในช่วงบ่ายแต่ว่ามีความเป็นไปได้ในช่วงเย็นนะครับ ซึ่งจะมีพิธีเปิดการแข่งขันนะครับในเวลาประมาณช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ตรงกับบ้านเราเนี่ยก็บวกไป5ชั่วโมงประมาณเที่ยงคืนเศษๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ที่ยุโรปในช่วงนี้เนี่ย3 ทุ่มเนี่ยก็เพิ่งจะมืดนะฮะเพราะฉะนั้น บรรยากาศพิธีเปิดการแข่งขันเนี่ยก็จะน่าจะนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับ จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เปิดในสนามกีฬานะครับจะมีการล่องเรือในแม่น้ำแซนนะครับเป็นระยะทาง6 กิโลเมตร ทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ชมนะครับอยู่รอบแม่น้ำแซนทั้งที่ซื้อตั๋วแล้วก็ดูฟรี 500,000 คนนะฮะเดี๋ยวดีมิงก็จะไปสังเกตการด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็มีเรื่องตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ไม่ทราบจะเล็กน้อยหรือเปล่าครับเพราะว่า บริษัทรถไฟแห่งชาติฝรั่งเศสบอกว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ย ได้รับผลกระทบจากการโจมตีอย่างรุนแรงหลายครั้งนะครับทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนักนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยมีผลกระทบ ในเรื่องการก่ออาชญากรรมเหมือนกับก่อกวนนะฮะแล้วก็จะ เพิ่งเริ่มขึ้นก่อน การพิธีเปิดไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็มีการแถลงเพิ่มเติมครับว่าเส้นทางรถไฟในฝรั่งเศสทางตะวันตกนะฮะก็บ้านเรานี่ฝั่งตะวันตกก็ฝั่งพม่านะฮะหรือประมาณกาญจนบุรี แล้วก็ทางเหนือทางตะวันออกได้รับผลกระทบโดยเฉพาะรถไฟที่วิ่งไปเบลเยียมและลอนดอนนะครับ ทางรัฐบาล ได้ประณามเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ระบุเหตุการณ์ นี้ครับว่าเชื่อมโยงกับการแข่งขันหรือไม่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะสืบสวนครับว่า เป็นอย่างไรเอามาแจ้งให้กับท่านผู้ฟังนะฮะ แม่ขณะที่คุณธนาชัยประสิทธิ์ครับต้องไปถามหัวหน้าคณะ นักกีฬาไทยนะครับก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ คิดว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรแล้วก็ยังไม่มีการเตือนภัยจากเจ้าภาพนะครับให้กับหัวหน้าคณะนักกีฬาทุกชาตินะฮะแต่ว่าก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งหลังพิธีเปิดผ่านพ้นไปนะครับก็ยังไม่มีการยกระดับใดๆนะฮะเดี๋ยวลีหมิงจะออกไปสำรวจดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร และพิธีเปิดเดี๋ยวก็พลาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูที่ครับว่าฝนจะตกหรือไม่นะครับแล้วนักกีฬาทุกชาติเนี่ยลงเรือมานี่ต้องใส่ชูชีพแบบไหน นะฮะเท่าๆกับที่แม่มันจะมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกไหมในช่วงนั้นนะครับก็ใคร ตอนนี้เวลาที่บ้านเราเนี่ยก็ประมาณ 3 ทุ่มแล้วนะครับที่หลี่หมิงรายงานอยู่ 5 โมงเย็นนะฮะ ก็ขออภัยนะครับตอนนี้งงไปหมดแล้วเวลาของที่นี่นะครับ นะฮะก็เป็นช่วงบ่ายนะครับนะฮะเดี๋ยวหลี่หมิงจะออกไปรายงานข่าว บรรยากาศต่างๆนะครับแล้วก็ดูที่ว่า สถานการณ์ ที่เริ่มตรึงเครียดเล็กๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ได้รับความขอบคุณช่อง leeming Show นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธี เปิดนะครับไม่ใช่ปิดนะฮะยังไม่ทันแข่งเลยจะให้ปิดละ เราก็จะเริ่มเชียร์นักกีฬาไทยกันมีทั้งแบดมินตันนะครับมีมวยนะฮะแบดมินตันแพ้ยังมีโอกาสนะครับเพราะเป็นรอบแบ่งกลุ่มแต่ถ้าชนะมวยนี่แพ้ตกรอบทันทีนะครับเชียร์กันครับพรุ่งนี้มวย3รุ่นเดี๋ยวมาว่ากันขอบคุณครับปูนปูน อยู่ฝรั่งเศสต้องไปซื้อไวน์มากินนะฮะ <laughs> ขวดหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นะ6 ยูโร200 กว่าบาทครับแหมก็ว่าไวน์ฝรั่งเศสนี่อร่อยเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน